30 มีนาคมปีที่แล้วนะครับเป็นวันที่ชาวเมียนมาจำนวนมากต่างเฝ้าฝันถึงนะครับเพราะว่าพวกเขาต่างอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ที่จะเกิดขึ้นกับประเทศและกับชีวิตของพวกเขานะครับเมื่อนางอองซานซูจีผู้นำพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือว่า NLD เข้ารับตำแหน่งหลายตำแหน่งในรัฐบาลนะครับเรามาดูกันนะครับว่าในวันนั้นนางอองซานซูจีรับตำแหน่งอะไรกันบ้าง สำหรับตำแหน่งแรกเลยนะครับที่ถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดของนางอองซานซูจีคือที่ปรึกษาแห่งรัฐและเธอเป็นผู้ที่เข้าดำรงตำแหน่งนี้เป็นคนแรกของประเทศด้วยเช่นกันอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับที่อองซานซูจีนั้นรับตำแหน่งมาแล้วทำให้เธอสามารถเดินทางไปพบปะกับผู้นำต่างๆทั่วโลกได้เลยนะครับคือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งที่สำคัญครับคือรัฐมนตรีประจำสำนักประธานาธิบดีและนอกจากนั้นครับยังมีอีก2ตำแหน่งนะครับคุณผู้ชมก็คือรัฐมนตรีศึกษาธิการและรัฐมนตรีกระทรวงไฟฟ้าและพลังงานแต่เนื่องจากเธอเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวแม้จะมีความสามารถมากแค่ไหนนะครับแต่ว่าการควบหลายตำแหน่งหลายกระทรวงพร้อมๆกันขณะที่แต่ละตำแหน่งแต่ละกระทรวงมีความสลับซับซ้อนของเนื้องานแตกต่างกันออกไปทำให้ภาระงานล้นมือ2ตำแหน่งนี้จึงเป็นตำแหน่งที่เธอนั้นสละในภายหลังนะครับ ส่วนตำแหน่งทั้งหมดนี้ก็ได้มาจากการที่นางอองซานซูจีพาพรรค NLD กวาดชัยชนะจากการเลือกตั้งทั่วไปที่จัดขึ้นในปี 2558 ได้สำเร็จครับ ในครั้งนั้นนะครับพรรค NLD ได้คะแนนเสียงทั้งประเทศมากถึง 86% โดยกวาดมา 255 ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรและ 135 ที่นั่งในสภาเชื้อชาตินะครับจากชัยชนะดังกล่าวเธอควรได้นั่งในตำแหน่งประธานาธิบดีแต่เนื่องจากมีข้อห้ามในรัฐธรรมนูญนะครับเธอจึงไม่สามารถนั่งในตำแหน่งประมุขสูงสุดของประเทศได้แต่พรรคก็หาทางออกให้กับบทบาทที่สำคัญของเธอโดยการมอบตำแหน่งในคณะรัฐบาลให้เธอมากมายแต่ก็เป็นที่รู้กันโดยทั่วไปนะครับว่าเธอคือประมุขตัวจริงของประเทศหาใช่ประธานาธิบดีถิ่นจอแต่อย่างใด หลังจากที่อยู่ภายใต้อำนาจของเผด็จการทหารและความยากจนข้นแค้นมานานครึ่งศตวรรษชาวเมียนมาฝากความหวังเกือบทั้งหมดของพวกเขาไว้กับผู้หญิงที่ยืนหยัดต่อสู้กับเผด็จการทหารมานานหลายสิบปีอย่างไม่ย่อท้อแต่ว่า1ปีผ่านไปเรามาลองพิจารณากันนะครับว่ารัฐบาลของหญิงเหล็กคนนี้สอบผ่านหรือว่าสอบตกครับ ในระหว่างการหาเสียงพรรค NLD สัญญากับประชาชนเรื่องความเจริญรุ่งเรืองและยุติสงครามกลางเมืองที่ดำเนินมานานหลายสิบปีนะครับแต่ช่วง1ปีของการเรืองอำนาจแม้ว่าเดอะเลดี้องซานซูจีจะยังเป็นที่นิยมชมชอบของชาวเมียนมามากมายแต่กระแสความไม่ชื่นชมเพิ่มมากขึ้นก็เพิ่มอย่างต่อเนื่องนะครับ นักวิเคราะห์บอกว่าหลังขึ้นมามีอำนาจนางซูจีห่างเหินจากประชาชนมากขึ้นด้วยการแถลงข่าวต่างๆก็ไม่ค่อยมาเข้าร่วมและการไม่ยอมออกมาพูดอะไรในกรณีความรุนแรงในรัฐยะไข่ซึ่งเป็นถิ่นของชาวมุสลิมโรฮิงญา ในกรณีหลังนั้นนะครับทำเอาบรรดาผู้สนับสนุนเธอ ในประชาคมนานาชาติหดหายไปมาก เพราะว่าครั้งหนึ่งคนกลุ่มนี้ชื่นชมเธอในฐานะผู้ปกป้องด้านสิทธิมนุษยชนครับ ในกรณีของปัญหาโรฮิงญานะครับล่าสุดเองทางด้านสหประชาชาติก็เพิ่งจะมีมติเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับให้มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบค้นหาความจริง เรื่องที่มีการกล่าวหาว่าทหารนั้นก่อกรรมทำเข็ญกับชาวมุสลิมโรฮิงญาในรัฐยะไข่แต่ว่ารัฐบาลเมียนมานะครับก็ปฏิเสธไม่ให้มีการตรวจสอบ โดยให้เหตุผลนะครับว่าการเข้ามาตรวจสอบนั้นจะยิ่งทำให้สถานการณ์มีความตึงเครียดเพิ่มมากขึ้น ทั้งยังปฏิเสธด้วยนะครับว่าไม่มีการกระทำเลวร้ายตามที่กล่าวอ้างครับ แต่ว่าท่าทีของรัฐบาลและนางซูจีอาจจะโดนใจคนเชื้อสายพม่าที่ไม่เอาชาวโรฮิงญาก็เป็นได้นะครับนางซูจีเองก็เป็นคนเชื้อสายพม่าเช่นเดียวกับหลายๆคนในรัฐสภาและรัฐบาล แต่สำหรับเรื่องอื่นๆ หลายคนมองว่ารัฐบาลทำงานได้ต่ำกว่ามาตรฐาน ซึ่งเมื่อเจาะลึกลงไปก็ไม่มีอะไรน่าประหลาดใจ เพราะแม้คนของนางซูจีจะเข้ามาจนเกือบจะเต็มสภา แต่ปรากฏว่าคนเหล่านี้ส่วนมากเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง ไม่มีประสบการณ์ในงานการเมืองจริงๆ หรือถ้ามีก็น้อยมากนะครับและหลายคนต้องเข้าไปอยู่ในคุกนานหลายปีในสมัยเผด็จการทหาร และแม้ว่าฝ่ายทหารจะถอยหลังออกไป แต่ก็ยังคงวางรากฐานกำลังทางการเมืองเอาไว้ในรัฐสภาครับ โดยนอกจากการกีดกันไม่ให้นางซูจีเป็นผู้นำแล้ว ก็ยังกันที่นั่งในรัฐสภาถึง1 ใน 4 เอาไว้ด้วย ให้สำหรับกองทัพ ซึ่งก็มากเพียงพอสำหรับการสกัดความพยายามเปลี่ยนแปลงใดๆ ของฝ่ายรัฐบาลได้นอกจากนั้นระบบนี้ก็ยังทำให้กองทัพได้ควบคุม3กระทรวงที่สำคัญที่สุด ก็คือกลาโหม มหาดไทยและกระทรวงพรมแดน และคนที่พยายามออกมาผลักดันเรื่องการเปลี่ยนแปลงระบบนี้ต้องถึงตายมาแล้วนะครับ อย่างเช่นนายโคนี่นักกฎหมายคนสำคัญของพรรค NLD ที่ถูกลอบยิงกลางวันแสกๆในงานศพของเขาซูจีออกมาเรียกร้องให้ประชาชนมีความอดทนนะครับ โดยบอกว่าช่วงเวลาแค่10 เดือนหรือ1 ปี ไม่ถือว่ามากสำหรับประวัติศาสตร์ของประเทศแต่ว่าตอนนี้ชาวเมียนมาหลายคนก็บอกนะครับว่า NLD ก็แค่เหล้าเก่าในขวดใหม่ ซึ่งพวกเขาหมายถึงการเป็นรัฐบาลที่ยังคงไม่ยอมรับฟังเสียงของประชาชนนั่นเองครับ ผู้นำสูงสุดของประเทศนะครับออกมาบอกว่าระยะเวลาเพียง1 ปียังคงไม่เพียงพอสำหรับการพิสูจน์การสร้างหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของเมียนมาช่วงเวลาต่อจากนี้ครับจึงถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ยังคงมีศรัทธาในตัวนางอองซานซูจีและรัฐบาลของเธอนะครับว่าจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับประเทศได้จริงตามที่สัญญาไว้หรือไม่ครับ